โปกันชาแนลกันนะคะวันนี้เราก็จะมาแกล้งน้องกัน ให้เป็นโค้กเป็นน้ำปลากันนะครับ เราต้องเงียบๆเพราะว่าน้องอยู่ข้างในบ้านเรามีเพจแล้วเราไปเอาน้ำปลากัน เริ่มเลยนะครับทุกคน คิดตัง น้องมาทุกคนแต่น้องยังไม่รู้ โอ้ยก็ต้องขออภัยด้วยนะ ระวังหกนะ พริกปลารส ถ้าใส่กับก๋วยเตี๋ยวอะไรอร่อยนะ แต่ กินเพียวๆ
มาเอาคืนได้ตลอด พี่อะใจกับน้องอยู่แล้วเว้ย ไปเว้ย
น้องคงกินไม่เยอะหรอก แค่นี้ก็น่าจะพอแล้วแต่แกล้งน้องเยอะโอเคไปกันเดี๋ยวไปเรียกน้องมากัน น้องมาเล่นที่นี่ มาเปิดฝาให้ กิน อร่อย กินแล้ว
อะไรอ่ะ
ชิมน้ำโค้กหน่อยนิดเดียวกินให้พี่หน่อย อร่อย ชิมดูสิ ชิมดูนะ ชิมดู
ไม่อะไร
อร่อยไหม
ไม่
เป็นรสยังไงบอกก่อน เป็นยังไง เค็มเหรอ น้องเกือบจับได้นะครับทุกคน แต่น้องก็กินจริงๆ ไม่เชื่อเดี๋ยวเราเอาให้ดู น้องกินนะครับทุกคน กินหอมๆ บ๊ายบายท่านผู้ชมก่อน บ๊ายบาย สวัสดีครับ อย่าลืมติดตามนะครับ บ๊ายบาย